ติดแต่ขึ้น 88 88 เสียบปลั๊กดูเลยนะครับ นี่ ยังติดอยู่นะครับ แต่ว่ากดไม่ได้นะ กดปิดก็ไม่ได้นะเร่งไม่ได้ กดเมนูอะไรไม่ได้เลยนะ ถ้าไฟขึ้นคือฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ไฟเข้าอยู่นะ ไฟหมายถึงว่า LED นี่ติดนะครับ
มันมีท่อระบายอากาศ คืนประมาณ 3 ทุ่มมันบกหมดแล้ว
อันตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราถอด IC ตัวนี้ออกนะ IC รับคำสั่งหรือ IC key เนี่ยนะครับ เวลากดปุ่มพวกเนี้ยนะ ปุ่มสัมผัสเนี่ยนะครับมันก็จะสั่งงานมาที่ตัว IC ตัวนี้มันช็อตนะครับตอนแรกถอด IC ตัวนี้ยังไม่ถอด ไฟเนี่ยวัดได้2 โวลต์กว่าๆนะครับแต่เมื่อถอด IC ตัวรับคำสั่งตัวนี้ออกตัวนี้ใส่คืนนะครับไฟถึงได้นะครับ เดี๋ยวเราวัดให้ดูนะครับตอนนี้ก็คือไฟมันได้ละ วัดไฟใช้มิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับจะได้เห็นค่าโวลต์มันด้วยนะครับ นี่นะครับขึ้นมาที่5โวลต์ เดี๋ยวจะเปลี่ยน IC ตัวนี้ดูนะครับ ก็ไฟมันไม่ถึงนะครับ ไฟมันโหลดเนื่องจากว่า IC มันเสีย ทำให้มันไม่สามารถสั่งงานอะไรได้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็ก เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบลองไว้ อันนี้เขาเรียกไข่เดือดแล้วนะครับไข่เดือด ใช้เป็นอะไรตัวหนึ่งก็เหลือ5ตัวเสร็จหมดนะครับทั้ง5ตัว